ค่ะพี่มินวัชรินยานะคะจากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรองค์ท่านเทวดากายเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะวันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่า เอ่อเวลาเกิดความรู้สึกมืดมัวสับสนนะคะเสียใจจิตตกเนี่ยเราเวลาที่เรากำหนดสติเข้าไปมาจิตตกเนาะเศร้าเนาะหรืออะไรเงี้ยนะคะรู้สึกมันไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมานะคะแล้วเรายังจะต้องทำอยู่ไหมมันเพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่เห็นอาการเราไม่เห็นอะไรเราไม่รู้เรื่องเราก็ได้แค่ท่องไปหรืออะไรเงี้ยจิตก็เหมือนกับว่าซึมเสื่องไปเรื่อยๆจริงๆพี่มินเคยทำคลิปอะไรประมาณนี้แล้วไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปหรือว่าเป็นเป็นไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าก็อันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะก็ได้แบ่งปันตามประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งมันเป็นเรื่องของการแบ่งปันเนาะเราต้องถือว่าเราเป็นเพื่อนกันนะคะที่เราแค่พยายามจะปฏิบัติธรรมเพื่อที่พ้น ทุกข์หรือช่วยเหลือตัวเองให้ให้ รอดพ้นจากทุกข์ที่โดนกระทบอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะคะแบ่งปันคือเวลาที่ เอ่อเราแบบเหมือนกับเรารู้สึกว่ายังไม่ไหวนะเรากำหนดไปแล้วมันก็รู้สึกซึมเสื่องเนี่ยก็หนึ่งก็คือถ้าเกิดเราจะเพิ่มดีกรีเพิ่มน้ำหนักนะคะให้มันแบบเหมือนกับหนักแน่นกว่านี้ลองอดทนหน่อยไหนๆเราก็ จะใช้วิธีนี้แล้วนะคะที่จะอยู่กับอารมณ์ตรงนี้นะคะแทนที่เราจะไป เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะไปหาอย่างอื่นทำไปเลยแต่เราเลือกที่จะเผชิญหน้าก็น่านับถือน้ำใจอยู่แล้วก็ก็ดีนะคะที่ที่เราจะใช้สิ่งสิ่งนี้เป็นเขาเรียกเป็นสนามสนามที่ทุกข์มันกำลังเกิดอารมณ์ทุกข์มันกำลังเกิดนะคะถ้าเกิดสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็คือต้องผ่านตรงเนี้ยผ่านจุดที่ทุกข์นะคะอยู่ในท่ามกลางอารมณ์ที่มันเป็นอกุศลที่มันกำลังเกิดตรงเนี้ยเราจะได้เห็นสภาพของเขานะคะแต่ว่ามันอาจจะย่ำแย่หน่อยเพราะว่า มันมันก็เหนื่อยล้านะคะเพราะว่าเรามืดมัวรวมตัวกับทุกข์ไปหมดนะเข้าใจนะคะเข้าใจอย่างนี้ที่เราพยายามอยู่ นะก็คือใส่น้ำหนักเพิ่มขึ้นอ่ะซึมหนอ ทุกหนอแบบทุกหนอซึมหนอแล้วก็แบบเหมือนกับพยายามนะคะตั้งตัวสติให้มันอ่านนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ไม่ต้องเพ่งมากเพราะเดี๋ยวโกรธตัวเองเนี่ยก็ก็ดูนะคะดูรู้เรื่องก็ก็ดูดูไม่รู้เรื่องก็รู้ไอ้ที่ไม่รู้เรื่องนั่นแหละนะคะก็ก็ไม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องคาดหวังการดับไปของทุกข์นะคะอันนี้เราถือซะว่าเราไม่ได้มาทำให้ทุกข์หายก็แล้วกันเราถือว่าเราขอโอกาสในสนามของทุกข์เนี่ยในการ อ่ามันก็สะสมสติอันเล็กๆน้อยๆของเรานะคะพี่มินจะเจียมตัวกับทุกข์อย่างเงี้ยเวลาที่เกิดทุกข์นะเพราะว่าเราเราเคยแบบงัดข้อแล้วเราแพ้ <laughs> งัดข้อว่าจะชนะกิเลสให้ได้จะอย่างงู้อย่างนี้หรืออะไรนะคะมีปราการมากมายมีเงื่อนไขมากมายแล้วเรายิ่งไม่ไหวนะก็เลยแบบเหมือนกับว่า อืมฉันเจียมตัวฉัน <laughs> เธอเธอโกรธหนักเธอเธอทำได้ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าฉันก็ขอโอกาสนิดนึงนะในการแบบเอาหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งสติปัญญาลงไปหว่านไปเวลาที่มันไร้การคาดหวังหรืออะไรรู้สึกว่า มันแป๊บเดียวนะคะ ความมืดมัวเงามืดเงามัวมันเริ่มมีแสงสว่างแบบหิ่งห้อยอะไรเงี้ยขึ้นมาก็ก็กระเตื้องนิดนึงหรืออะไรแล้วอีกสักพักหนึ่งอะนะคะ คือเราต้องอดทนเนี่ยแหละอดทนที่จะทำอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรอะนะคะนั่นแหละก็ก็เพราะว่ามันแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันจะมีปรากฏการณ์แห่งความต่อเนื่องของสติที่เราที่เราทำอะนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะแบบเหมือนกับมีฟ้าหลังฝนหรือดีเหมือนกับพรึบไปเลยอะนะมันมันก็มันอันแต่เราก็ไม่ต้องไปคาดเดามันนะเราทำอย่างที่เราทำได้ไปก่อนนะคะไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องไปจูงชี้นำอะชี้นำว่าปัญญาควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่ต้องไปเล่าให้เขาฟังนะคะไม่ต้องไปคุยกับเขาอะนะคะให้สิ่งที่มันเป็นเหตุปัจจัยที่เรากำลังอ่าคุณคุณทุกข์ซะแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละหย่อนไปทีละนิด ทุกข์หนอร้องไห้หนอหรืออะไรแล้วก็ยังเราก็ยังยังคงที่จะฝืนกำหนดอย่างเงี้ยไปไปเรื่อยๆนะคะนั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันก็คงมันไม่มีอะไรอยู่กับเรานานนะคะแต่ทีนี้ถ้าเราหนีปุ๊บเราก็ไม่เห็นการดับไปของเขาเราไม่เห็นว่าสติทำงานยังไงในสนามของทุกข์อะไรเงี้ยเราไม่มีโอกาสได้ทำตรงนี้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรายอมหน่อยมันมันแบบ มันเจ็บนะ <laughs> มันทรมานนะแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปนะเราจะทำ ทำได้ดีขึ้นเวลาทุกครั้งหน้านะคะซึ่งก็ไม่รู้นะทุกครั้งหน้ามัน มันทุกข์มันทำให้ทุกข์ด้วยเหตุการณ์อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้อีกแต่ก็เอานะ <laughs> ลองลองดูหน่อยนะคะนี่ก็เป็น ประสบการณ์การปฏิบัติของพี่มินนะคะว่ามันมันก็ได้เรื่องเหมือนกันนะนะหมายถึงว่าเวลาที่เราฝืนทำ ใช้วิปัสสนากรรมฐานนะคะใช้วิชาดับทุกข์ใช่ไหมแล้วมันจะดับตอนไหนถ้าเกิดตอนทุกข์นี่เราก็หนีอีกแล้วอะไรเงี้ยนะคะเราก็ต้องลองดูบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเออใครไม่ไหวจริงๆหรืออะไรก็เอาไปทำอย่างอื่นนะมันก็ไม่ต้องแบบขนาดแบบเอาเป็นเอาตายกับตัวเองขนาดนั้นนะคะนี่ก็เป็นความคิดเห็นของพี่มินนะคะแบ่งปันอย่างนี้นะคะ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการให้กำลังใจตัวพี่มินเองด้วยซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการมีพี่มินมีพี่เมย์แล้วก็มีมีเคนะคะมีเคจะเป็นผู้ตอบคำถาม แล้วก็ให้ข้อคิดดีๆหลายๆอย่างเลยนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการเผยแผ่ธรรมบารมีของท่านเทวดากายเพชรนะคะที่ท่านมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์ในฐานะเทวดาที่มีสัมมาทิฏฐินะคะท่านก็อยากจะให้ มนุษย์ที่มีความเชื่อถือศรัทธาในเทวดาและองค์พญานาคนะคะก็คือมีศรัทธาเป็นตัวนำนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครเหมือนกับยอมรับฟังกันนะคะก็ใช้ตัวศรัทธานั่นแหละเป็นตัวที่ นำกันเชิญชวนกันให้เห็นภัยในวัฏสงสารแล้วก็ก้าวไปต่อนะคะก้าวไปต่อเพื่อพัฒนาตัวศรัทธาให้มีปัญญามากขึ้นนะคะโอเคค่ะงั้นก็ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ